เอาละครับเดี๋ยวมาสรุป patch note นะครับของเซิร์ฟเก่าแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp กันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ บอกเลยว่ารอบนี้เยอะมากนะครับยังไงฝากกดไลค์แล้วก็สามารถส่งสีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสรุป patch note นะครับของสัปดาห์นี้ให้ฟังนะครับรวม รอบนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของอัปเดตกิจกรรมนะครับเซิร์ฟทั่วไปนะครับของเราที่เราเล่นอยู่เป็นเซิร์ฟทั่วไปนะแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp นะครับกิจกรรม2อันนี้แยกกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเซิร์ฟทั่วไปก่อนหรือว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นณปัจจุบันนะครับก็เรื่องแรกเลยก็มีกิจกรรมทั้งหมด24รายการเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็มีรอบนี้มีอาชีพใหม่ Rapier เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เลยเนาะอันนี้ภาพจากเกาหลีนะอันนี้คือชุดคลาส2นะครับก็พรุ่งนี้ Rapier มาแล้วนะครับพร้อมกับระบบย้ายอาชีพเผื่อใครจะย้ายก็สามารถย้ายได้เลยพรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้ <coughs> นะชุดน้องตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของปรับสมดุลความชำนาญอาวุธนะครับซึ่งพรุ่งนี้มีการปรับสมดุลด้วยซึ่งเขายังไม่ได้ประกาศว่าอะไรบ้างนะแล้วก็พรุ่งนี้มีชุดคอร์สใหม่มานะครับชุดคอร์สใหม่นะครับถ้าเรียงตามไทม์ไลน์เกาหลีแล้วนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับที่กำลังจะเข้านะครับก็ถ้า stat ตามเกาหลีก็อันนี้ของเกาหลีนะครับจะได้ค่าแม่น PVP นะครับ5แต้มเมื่อสวมใส่นะครับแล้วก็ stat ครอบครองก็จะเป็น damage ทักษะ10นะครับแล้วก็แม่น1เนาะอันนี้นะครับ อันนี้นะครับถ้าตามที่แปลคือทักษะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดแล้วก็ต่อมานะฮะ แล้วก็เพิ่ม Re-season Dungeon Party นะครับซีซั่นใหม่ก็ถ้าเป็นเหมือนรอบที่แล้วเนาะก็คือวันนี้ก่อนอัปเดตเนี่ยเราลงจำนวน ของ Dungeon Party ไปทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ re-season มันก็จะรีรอบให้ด้วยนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์รอบที่แล้วที่ผมทำนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับลองเลือกดูว่าจะทำหรือเปล่าเนาะเพราะมันก็มีความเสี่ยงที่มันจะไม่รีนะครับแต่รอบที่แล้วตามประสบการณ์รอบที่แล้วคือรีให้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ Bootcamp นะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Bootcamp เนาะนะครับ เปิดแล้ว ก็พรุ่งนี้กำหนดการคือ 10 โมงเช้านะครับ เปิดทั้งหมด4ภูมิภาค ภูมิภาคละ 1 กลุ่มเซิร์ฟเวอร์ 1 กลุ่มเซิร์ฟเวอร์ก็มี 3 เซิร์ฟ ผมเองผมจะไป A1 เนาะนะครับ Bootcamp A1 นะครับ Night นะครับ ก็ไปเจอได้นะครับ ใครลงเซิร์ฟไหนพิมพ์มาบอกกันได้ หรือว่าใครสร้างกงสร้างกิลก็มาชวนกันได้นะครับ โอเค เนาะแล้วก็ต่อมานะครับพรุ่งนี้มี skin อาวุธเข้าใหม่ 4 รายการนะครับ ถ้าตามไทม์ไลน์ของเกาหลีก็คือมีทอง 2 นะครับ แล้วก็ม่วง 2 นะครับ แล้วก็เพิ่ม in slot ให้ด้วยนะครับ อย่างละ 2 รายการนะครับ ก็ in slot แล้วก็ของทองผมจะให้ดูของทองก่อนนะครับ ของทองที่เข้านะครับ ถ้าตามไทม์ไลน์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง stat ที่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น tier top ใหม่เลยเนาะก็ stat แม่น 30 เนาะ damage ระยะนะครับ 26 แล้วก็อันนี้ก็พวกขยาย damage นะครับ3พวก damage critical 30 แล้วก็ stat ใหม่ที่ได้ก็คือเป็นถ้าของแอดเนี่ยจะเป็น debuff นะครับ 10% นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาเนาะในการติด debuff นะครับ 5%เนาะส่วนอาชีพอื่นที่ไม่ได้ใช้ debuff อย่างเช่นดาบใหญ่นะครับ มันก็จะปรับไปตามอาชีพเลยเนาะอย่างดาบใหญ่ก็จะเป็นตัวสถานะผิดปกติ 10%แล้วก็เพิ่มระยะเวลานะครับของ stun นะครับ 2.5% นะครับประมาณนี้ อย่างของนักเวทก็เป็นสถานะผิดปกตินะครับเนาะอันนี้คือตัวอย่างนะครับส่วนอาวุธม่วงผมไม่ได้แปลมาให้ดูเนาะนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ in slot นะครับ in slot ของม่วงนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันบ้านเราเกาโบจะมีอยู่ 30 นะครับ เราจะได้เพิ่มมาอีก 2 ก็คือถ้าเป็น stat 32เนี่ยจะได้ค่าแม่น 1 ป้องกัน 1 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 31 เนี่ย จะได้เป็นตัวของ ทนทานเดี๋ยวขอแปลให้อีกทีแล้วกันเอาละครับก็ stat 31 นะของอาวุธม่วงเนาะก็จะเป็นตัวป้ายเป็น debuff 1%แล้วก็ต้านทาน debuff 1%นะครับโอเค ต่อไปของทองนะครับ ของทองก็จาก28เนาะเป็น 30 นะครับ ก็อันนี้ก็จะได้ค่า ไม่ใช่ไม่ใช่26 เป็น 27 แล้วก็ 28 นะครับ อันนี้จะได้ค่า ทนทาน damage ทักษะนะครับ ทนทาน damage 1แล้วก็ทนทาน damage ทักษะ 1%นะครับ แล้วก็ 28 เนี่ยจะเป็นไม่สนนะครับ ลด damage 1%แล้วก็ไม่สนทนทาน damage ทักษะ 1%นะครับ แล้วก็ได้ damage พื้นฐาน 3 นะครับ อันนี้คือ in slot ของอาวุธทองนะครับ แล้วก็ ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธทอง skin อาวุธเนาะนะครับ เพิ่มเข้ามา 4 รายการแล้วก็ in slot เนาะแล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ โอเค effect in slot เราพูดไปแล้ว แล้วก็เพิ่ม skin อาวุธ monster ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับเอฟเฟกชุด นะครับ อันนี้คือมันแปลมาน่าจะแปลผิดนะครับ ปรับเอฟเฟกชุด costume นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้ว่ามันปรับ stat อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ อันนี้คือ โน้ตนะครับโดยรวมเบื้องต้นนะครับก็พรุ่งนี้ปิดปรับปรุง 6 โมงเช้าเปิด 9 โมงครึ่งเนาะ สัก 8 โมง 50 อาจจะเปิดแล้วเดี๋ยวก็รอดูแต่มัน patch ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเนาะแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรม mission นะครับอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตามหาอีกานะครับตามจุดต่างๆจุดกิจกรรมต่างๆเนาะสุดท้ายแล้วได้ในส่วนของลูกเจี๊ยบฉลองเทศกาลฉลองครบรอบ1ปีซึ่งอันนี้จะเป็นสัตว์ขี่เป็นน้องลูกเจี๊ยบนะครับตัวเหลืองๆน่ารักมากนะครับพอดีไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับแจกคูปองนะครับแพลตินัมเคลแมนนะครับพาหนะ มีคำว่าแพลตินัมเนาะเดี๋ยวพูดทีเดียวนะครับก็มีแจกพาหนะนะครับบัตรกู้คืนพาหนะนะครับแล้วก็บัตรกู้คืนอาวุธนะครับซึ่งบัตรกู้คืนอาวุธเนี่ยนะครับน่าจะต้องได้วันที่2เพราะว่าต้องทำ quest รายวัน50 quest นะครับส่วนพาหนะเนี่ยน่าจะได้เลยนะครับทำได้เลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเคลแมนแพลตินัมเป็นคูปองเคลแมนแพลตินัมเคลแมนธาตุนะครับอันนี้ก็3วันเพราะต้องเช็คชื่อกิล3วันนะครับถึงจะได้นะครับทีนี้นะครับมันมีคำว่าแพลตินัมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเขาก็อธิบายเพิ่มเติมว่านะครับตัวแพลตินัมเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของถ้าเราผสมล้มเหลวติดต่อกัน5ครั้งนะครับครั้งที่6เราจะได้ความประสบความสำเร็จทันทีเลยนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันนับยังไงนะครับมันนับจากที่เราเคยใช้เคลแมนรอบที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะว่ามันแยกหลอดหรือทำหลอดมาให้ไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะรวมกับ การ หลอมล้มเหลวที่ เรามีประวัติอยู่เนาะนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็ถ้าใครจะ ผสมเอาโควต้าผสมก่อนนะครับ แนะนำว่าให้ผสมก่อนอัปเดตนะครับแต่ถ้าผสมก่อนนะครับขอให้ติดเลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อมานะครับกิจกรรมนะครับรอบนี้กิจกรรมกาชาพาหนะนะครับมา2กิจกรรมกิจกรรมใหญ่แล้วก็กิจกรรมเล็กกิจกรรมใหญ่ได้ ม่วง1แล้วก็ม่วงถึงทอง นะครับอีก2โลนะครับแล้วก็ชุดเล็กก็คือจะได้อีกได้ม่วงเนาะพาหนะนะครับส่วนอาวุธนะฮะก็เหมือนกันเลยนะครับ ม่วง1แล้วก็ม่วงถึงทอง2นะครับแล้วก็กิจกรรมเล็กจะได้ม่วง1นะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของกิจกรรม mission นะครับมีเท่านี้เลยหลักๆก็ แจกเคลแมนนะครับ3อย่างธาตุอาวุธ สัตว์นะครับแล้วก็กาชากิจกรรมกาชาเนาะสัตว์แล้วก็อาวุธเนาะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกิจกรรมเพิ่มเติมฉลองครบรอบ1ปีนะครับ อันนี้เขาจะให้ craft นะครับอุปกรณ์ทั้งหมด8อย่างนะครับอย่างหนึ่งสามารถ craft ได้2ครั้งต่อตัวละครอันนี้ตามที่เขาเขียนมานะครับซึ่งของที่ใช้ craft ก็คือพาเวลัสโมริออนนะครับรวมแล้วเราจะต้องใช้พาเวลัสทั้งหมด160แล้วก็โมริออน80นะครับก็ ตอนนี้พารัตก็ราคาขึ้นไป และนะฮะแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้เยอะมากเนาะถ้าตามที่มันเขียนในกิจกรรมเลยนะครับนอกเหนือจากมันพิมพ์ผิดนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับวันอัปเดตนะอันนี้คือกิจกรรมนะครับ เพิ่มเติมแล้วก็ต่อมาเช็คอินรายวันนะครับก็แจกหายากพาหนะหายากแล้วก็อาวุธหายากเนาะ7วันแล้วก็นี้น่าจะขายในช็อปเนาะนะครับไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็แจกนะครับตัวสุ่มไอตัว epic นะครับสัตว์กับอาวุธเนาะเลือกได้1อย่างนะครับอันนี้ขายเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับต่อมานะครับในเรื่องของ Boot Camp นะครับอันนี้ขอพูดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ Patch Note Bootcamp ที่ออกมาวันศุกร์นะก็คือ Bootcamp เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยเป็นเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมเปิดเฉพาะ3เดือนนะครับแล้วก็ไอเซิร์ฟเวอร์พวกนี้นะครับมัน boost ในเรื่องของ EXP ทองความชำนาญอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ที่เปิดนะครับ มันเปิดทุกภูมิภาคเลยที่เคยเปิดมาเนาะภูมิภาคละ1กลุ่มเซิร์ฟเวอร์จะมี Knight Luke Bishop แบบนี้นะครับส่วนผมไปอยู่ที่ A1 เนาะ Knight นะครับไปเจอได้หรือว่า พี่ๆคนไทยไปที่ไหนกันนะครับทักมาชวนทักมาสอบถามกันได้ใครสร้างกิลด์ทักมาชวนกันได้เนาะแต่เบื้องต้นผมไปที่นี่ก่อนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปเล่นเหมือนกันนะครับไปเล่นเลเปียด้วยเนาะแล้วก็นะครับ เขาจะเปิดนะครับ หลังอัปเดตไม่ใช่วันอังคารนี้เนาะตอน 10 โมงนะครับอันนี้ตามเวลาที่กำหนดเดี๋ยวรอดูกันนะครับคิดว่าผู้เล่นน่าจะเยอะแล้วก็บอทก็น่าจะเยอะนะสร้างตัวให้ทันก็พอเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นอันนี้แพทเก่านะครับต่อมาเรื่องของกิจกรรม Bootcamp นะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ โอเคก็ กิจกรรมแรกเลยก็เช็คอินนะครับทั้งหมด28วันนะครับก็แจกของเยอะมากส่วนมากจะเป็นโทเค็นครบรอบ1ปีนะครับซึ่งเอาไปแลกของได้นะครับอย่างนี้แลกอะไรได้ กาชานะครับ11โลนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นระดับไหนพอดีอันนี้มันเป็น อังกฤษแปลไทยมานะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกิจกรรมเนี่ยเมื่อเลเวลถึงเท่านี้เท่านี้นะครับเราจะได้ตัวพวกตาเปลี่ยนอาชีพพวกโมริออนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรม CP นะครับ CP เท่าไหร่ได้ของตามนั้นเลยเนาะพวกนี้นะครับส่วนมากจะเป็นพวกหนังสือทักษะนะครับหนังสือทักษะเนาะ ใบฉีกแล้วเนี่ยนะครับ ตำราขั้นสูงเนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้ยัดสมุดนะครับยัดสมุด100รายการนะครับได้สกัดธาตุสีม่วง2อันด้วยเนาะแล้วก็ได้อันนี้รูนอันนี้เอาไว้เป็นกิจกรรมนะครับยัดเอาสแตทเนาะ นะครับแล้วก็ต่อมานะฮะเป็นกิจกรรมเครื่องร่อนนะฮะก็อันนี้เครื่องร่อนกล่องฟ้า20กล่องนะครับกล่องม่วง15กล่องนะครับขยายสร้างกล่องเครื่องร่อน นะครับช่างฝีมืออันนี้น่าจะคราฟลูกแก้วนะครับ เนาะแล้วก็ รวมๆแล้วนะครับ รางวัลใหญ่ก็คือจะได้กล่องท้าทาย skin กล่องท้าทายเครื่องร่อน ม่วงนะครับ4รายการเนาะอันนี้ถ้าตามภาษาอังกฤษมันนะครับกล่องเครื่องร่อนม่วง epic นะครับ ท้าทายก็คือ 15% นะครับไม่ได้ได้ม่วงเลยนะครับก็เกลืออยู่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็น quest เป็นกิจกรรมแจกเมื่อสำเร็จ quest บทเนื้อเรื่องถึง25เนาะก็จะได้หนังสือภาคผนวก เดี๋ยวก่อนม้วนคัมภีร์แห่งความก้าวหน้าอันนี้น่าจะเป็นม้วนม่วงนะครับ ก็แจกเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้น่าจะแจกพวกอุปกรณ์นะครับกล่องไนโคนะครับหีบเกาะไม่แน่ใจว่าระดับไหนเดี๋ยวต้องรอดูตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ แล้วก็ต่อมา ไม่พลาดครับก็คือกิจกรรมกาชาเนาะมีทั้งกาชาสัตว์นะครับซึ่งแจกเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นม่วงถึงทองนะครับ3รายการแล้วก็อันนี้เป็น กิจเล็กเนาะก็มีทั้งกิจสัตว์นะครับกิจอาวุธเนาะ นี่แล้วก็ กิจสัตว์อาวุธธาตุยังไม่มานะครับ เหมือนธาตุจะปลดล็อกเลเวลสูงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นกิจกรรมตีบวกอุปกรณ์นะครับก็อันนี้ตีบวกอุปกรณ์100ครั้งตีบวกอุปกรณ์บวก7บวก8ตามจำนวนนะครับแล้วก็ตีบวกอุปกรณ์หายากอุปกรณ์ฟ้าตีบวกอุปกรณ์ม่วงนะครับ30ครั้งซึ่งจะแจกพวก <laughs> ใบเจิดจ้านะครับม้วนคัมภีร์นะฮะอะไรพวกนี้ ก็กิจกรรมตีบวกเนาะก็ลองดู คืออันนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอังกฤษแปลไทยมาเนาะ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้กิจกรรมหีบอุปกรณ์คล้ายๆกับของเซิร์ฟทั่วไปเลยนะครับที่ craft ทั้งหมด16ชิ้นนะครับอันเนี้ยผมคิดว่า อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ยาสมุดอย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวต้องรอดู นะครับถ้าใส่ได้เลยน่าจะ stat เยอะเดี๋ยวต้องรอดูฮะแล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยบวก9ด้วย อันนี้ผมยังงงอยู่ว่า มันเอาบวก9มาจากไหน นะครับ อ๋อ มันต้องเอาอุปกรณ์พวกนี้ที่เรา craft เนี่ยนะครับมาตีบวก แล้วคือมันให้แค่2อันต่อตัวละครแล้วเอามาตีบวก9มันจะติดไหมนะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาพิมพ์กิจกรรมผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ต้องรอดูครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรม Battlefront กำจัดมอนใน Battlefront อันนี้เราจะได้เป็นพวกเครื่องร่อนนะครับสัตว์ขี่ของพวกกิจกรรมครบรอบ100วันอะไรพวกนี้ นะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเครื่องร่อน ว่าวงูเนี่ยทั้งหมดนะครับเหมือนเซิร์ฟเก่าที่เขาเคยได้กันนะครับ ได้คืนหมดนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ สวยงามและเท่ที่สุดนะครับ แล้วก็ พี่ต่านน่าจะชอบพี่ต่านเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็คือเขาจะแจก skin สัตว์ขี่นะครับ พิเศษให้คล้ายๆคิงคองอะนะครับ ซึ่งน่าจะมีแค่ ตอนเซิร์ฟใหม่เปิดนะ ก็คือจะได้สัตว์ สิงโตตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าเลเวล3อันดับแรกเนาะ top 3อันดับแรกนะครับ ของกลุ่มเซิร์ฟย่อยนะครับ จะได้ขี่สิงโตไปนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ top แต้มเหรียญกล้าหาญนะครับหรือแต้ม PVP นั่นเอง 3 อันดับแรกใน top เซิร์ฟย่อยนะครับ จะได้ขี่ไป แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น top นะครับคะแนนเติบโตนะครับ หรือว่าค่า CP นั่นเองนะครับ 3 อันดับเซิร์ฟย่อยจะได้ขี่ไปนะครับ ก็เท่มากๆนะครับ ก็ รู้นะครับพี่ๆผมน่าจะไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวผมไปเป็นสายฟรีไปเป็นนักข่าวเซิร์ฟใหม่แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตทั้งเซิร์ฟทั่วไปแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp นะครับ ก็ประมาณนี้ เพื่อนๆไปลง Bootcamp เซิร์ฟไหนกันพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน